วัตถุประสงค์ของโครงการ Tuber Teacher เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ต่อเนื่องมาจากการที่เราทำงานพัฒนาโรงเรียนนำร่องในพื้นที่นวัตกรรมจังหวัดศรีสะเกษกลุ่มที่เราเลือกมาเนี่ยเป็นกลุ่มโรงเรียนที่ มีความก้าวหน้าในพัฒนาการของการจัดการเรียนรู้ แล้วเราคิดว่าประสบการณ์ของเขาเนี่ยน่าจะถูกถ่ายทอดให้กับโรงเรียนอื่นๆ มันเป็นการทำสื่อที่ออกมาจากชุดประสบการณ์ของเขา
พื้นที่ตรงนี้มันเป็นการสร้างพื้นที่ให้เขาได้แลกเปลี่ยนกัน แล้วสื่อที่เขาทำออกมาครับมันมีคุณค่ามากกว่าสื่อที่เขาจะใช้เผยแพร่ เพราะว่ามันแฝงด้วยจุดที่เขาแสดงถึงความรู้สึกจริงๆของเขาผ่านประสบการณ์ของเขาอย่างเงี้ยครับ
สิ่งที่คุณครูกับผอ.โรงเรียนทำวันนี้เป็นสิ่งที่กำลังสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับการศึกษาไทย สิ่งที่ทางโรงเรียนได้รับจากหลักสูตรนี้เนี่ยโรงเรียนจะมองเห็นคุณค่าของตัวเองที่จะกำลังนำไปสู่ประโยชน์ที่ผู้คนจะได้รับ ผมก็เลยชวนให้โรงเรียนเนี่ยมองว่าสิ่งที่โรงเรียนทำอยู่มีคุณค่ามหาศาลเหลือเกิน แล้วอยากจะให้เขาถ่ายทอดเป็น อันนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของงานนี้เลยครับ
ตั้งแต่ต้นที่เราถอดบทเรียนกันเนี่ยคือให้มีทักษะในการถ่ายทอดเรื่องราวในการเล่าเรื่องหรือว่า storytelling นะครับผมให้นำมาจัดทำสื่อสารให้กับโรงเรียนที่สนใจในการใช้นวัตกรรม หรือว่ากำลังใช้อยู่ได้รับทราบเรื่องราวที่โรงเรียนพัฒนามาถึงปัจจุบันนี้ว่าเขาเจออะไรมาบ้าง
สิ่งที่คาดหวังไว้ตอนแรกอะค่ะ คาดหวังแค่ว่าคุณครูเนี่ยจะสามารถเขียนเส้นเรื่องของตนเองได้จากเรื่องราวที่มีอยู่รอบข้าง พอลงไปทำแล้วจริงๆอะค่ะ คุณครูไม่ได้แค่เส้นเรื่องที่อยู่รอบตัว แต่ว่าคุณครูสามารถเจาะเส้นเรื่องของโรงเรียนลงไปได้อีก ไม่ว่าจะเป็นทั้งบริบทของคุณครูหรือบริบทของชุมชนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
มีความสุขมากครับ เห็นแววตาคุณครูทุกท่านนะครับที่มุ่งมั่นอยากจะพัฒนาการศึกษาไทย แล้วก็ที่สำคัญส่วนที่ได้พัฒนาไปแล้ว คุณครูก็สามารถเล่าเรื่องแล้วก็บอกต่อเรื่องราวของตัวเองที่ได้ดำเนินมาในเรื่องของการพัฒนาการศึกษาไทย ในการใช้นวัตกรรมต่างๆ เพื่อเปลี่ยนแปลงโรงเรียนครับ
เรามาสอนเรื่องพวกนี้เราไม่ได้ต้องการที่จะให้ครูซื้อของใหม่ที่แพงๆเราต้องมาสอนเขาให้รู้จักวิธีการใช้ของที่เขามีอยู่ให้เกิดประโยชน์อย่างมือถือเครื่องเดียวมันก็สามารถที่จะถ่ายตัดต่อออนไลน์ได้เลยทันทีคือผมประทับใจตรงที่เขาไม่ทำให้อุปกรณ์เป็นอุปสรรค
บนความพร้อมที่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณครูอาจจะมีใจทำแน่นอนละแต่ว่าอุปกรณ์บางอย่างทรัพยากรบางอย่างมันก็ไม่เอื้อนั่นคือโจทย์ที่โรงเรียนเนี่ยสามารถใช้ทรัพยากรเหล่านี้เล่าเรื่องราวของตัวเองมาให้ดีที่สุด
ถ้าภาพแบบนี้หรือเรื่องราวแบบนี้มันไปอยู่ในทั้งโซเชียล YouTube อยู่ในหลาย ๆ แพลตฟอร์มเนี่ยคนจะได้เริ่มรู้จักมากขึ้น และมีการสนับสนุนจากหลายหน่วยงานมากขึ้น ผมจะย้ำเสมอกับคุณครูว่าทำต่อนะ หยิบมือถือมาถ่ายนะ ผมรอดูคอนเทนต์ของคุณครูอยู่
หลักสูตรเนี่ยช่วยทำให้เราได้หยิบยกประเด็นของคำว่าการศึกษาที่มันมีความหมายมากขึ้นขึ้นมาทำให้คลิปของการจัดการศึกษาเนี่ยมีความหมายและมีคุณค่ามากขึ้น
ได้เรียนรู้อะไรจากหลักสูตรนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเลยคือการเขียนเค้าโครงเรื่องว่าเรื่องราวของเราอ่ะจะเป็นไปในทางแนวไหน
เราสามารถถ่ายทอดวิธีการจัดการเรียนการสอนของเรานะคะให้คนภายนอกได้เห็นว่าจริงๆแล้วโรงเรียนเราทำอะไรอยู่บ้าง
การตัดต่อก็ทำให้เราเห็นว่ามีมุมกล้องยังไงตั้งยังไงทำแบบไหนซึ่งสิ่งที่เราทำเมื่อก่อนนั้นมันล้าสมัยไปแล้ว
แต่ก่อนเราจะคิดว่าเราทำไม่เป็นก็ไม่ทำดีกว่าแต่พอคราวนี้เราเริ่มรู้แนวทางแล้วทำให้เรารู้สึกว่าอยากทำมากขึ้น
เราอยากเป็นผู้ที่ถ่ายทอดให้โรงเรียนอื่นๆได้รู้ว่าเรามีนวัตกรรม บี บี แอล แล้วโรงเรียนเราดียังไง
เป็นการกระตุ้นทุกๆโรงเรียนเพื่อนำเสนอความงอกงามของแต่ละโรงเรียนนะครับ
อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ได้ดีอีกนะครับเพื่อที่เราจะได้พัฒนาและต่อยอดไปอีกขั้นหนึ่งเพื่อที่ได้ออกมาให้มันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นครับ
เรามาเพื่อสร้างบางอย่างให้กับคุณครูแล้วในวันที่เราออกไปสิ่งนั้นจะยังอยู่ติดตัวเขาไปก้าวแรกก็คือก้าวที่ยากที่สุดแล้วเขาก็ผ่านมาแล้วก็ขอเชียร์ให้เป็นก้าวสอง ก้าวสาม ก้าวสี่ต่อไปในอนาคตครับ
น่าจะเป็นแบบอีกหนึ่งเครื่องมือในการเรียนการสอนหรือการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ต่างๆของทั้งโรงเรียนทั้งหน่วยงานเป็นการยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งฮะ
ไม่ว่าในอนาคตรูปแบบของสื่อหรือรูปแบบของโลกเนี่ยครับมันจะเปลี่ยนไปในลักษณะไหนผมก็เชื่อว่าครูที่เข้าโครงการเนี่ย จะไม่ได้แค่ทักษะแต่เขาจะได้ mindset ในเรื่องของการที่จะต้องอัปเดตตัวเองให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกและการสื่อสารอยู่ตลอดเวลาคุณครูทุกคนเนี่ยครับก็จะสามารถพัฒนาตัวเองไปต่อได้เรื่อยๆไม่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน
การสื่อสารนะมันเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยที่จะบอกเล่าความคิดหรือเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆที่เราได้ผ่านมาให้กับคนทั่วไปได้รับรู้ว่าเราเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างระหว่างทางรวมถึงประสบการณ์บางอย่างที่คุณครูอยากจะแชร์ต่อให้กับคนอื่นได้รู้ถึงความเชื่อความคิดที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง
และสื่อเนี้ยก็จะสร้างสนามพลังเนี้ยในการขยายผลต่อๆไปให้กับคนอื่น
ผอ.ทุกท่านคุณครูทุกท่านพาตัวเองเรียนรู้สิ่งใหม่ออกจากกรอบความคิดแบบเดิมสุดยอดมากๆค่ะ